ฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ให้แม่มาที่นี่อีก คุณแม่รู้ไหมคะ คุณแม่จะทำให้ลูกของตัวเองตกต่ำ กลับไปได้แล้วค่ะ เชิญออกไปค่ะคุณแม่
ของลุงเอากาแฟเย็นแก้วหนึ่งนะ ใส่นมสดให้ด้วย
นมสดหมดลุง
ถ้างั้นลุงก็ไม่เอาละ
แดกยากแดกเย็นจริงนะไอ้แก่
เป็นไงคะคุณปาช่วงนี้งานเรียบร้อยดีไหมคะ
เรียบร้อยดีค่ะคุณแป้ง
โอเคค่ะ พี่ชน พี่ชนคะ แต่งตัวเสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวไปไม่ทันงานนะคะเนี่ย พี่ชน
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยพี่ชนวันนี้หล่อมากเลยอะไปกันค่ะ เดี๋ยวไปไม่ทันงาน
ได้จ้ะ
เจ้านายจะให้ดิฉันเรียกคนขับรถเลยไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณปาเดี๋ยวผมขับเองครับ
ค่ะ
อ๋อคุณปาครับแล้วสิ่งที่ผมให้คุณปาตามหาเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
เร่งหาให้อยู่ค่ะ พยายามทำทุกวิถีทางแล้วจริง
ดีครับได้เรื่องยังไงเนี่ยเรียกแจ้งผมเลยนะครับ
ๆ ค่ะเจ้านาย
ขอบคุณครับ จ้ะ
ไปค่ะ มันก็จะเกาะแขนคุณไงคะ
ป้าครับ
อะไรอะ
นี่เป็นแผนที่บ้านพี่ชนนะครับ ถ้าป้าไปกรุงเทพก็ตามนี้เลยครับ
จ้าจิม จิม ป้าเนี่ยขอบใจเองมากๆเลยนะ ถ้าป้ามีโอกาสกลับมาบ้านนอก ป้าจะ
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า ไปนอนบ้านผมก็ได้ครับ
ป่านนี้ธนาคารเขาคงขายบ้านป้าทอดตลาดไปแล้วล่ะ ป้าไม่มีที่อยู่เลยนะจิม ไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทันรถ
ครับ
แป้ง
ฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณแม่รักพี่ชน คุณแม่ไม่ต้องมาที่นี่อีก
คือแม่อยากจะมาบอกลูก
บอกอะไรคะ ฝากฉันบอกก็ได้นี่คะ คุณแม่อย่าลืมสิคะ พี่ชนเขาอยู่คนละสังคมกับคุณแม่แล้ว มีคนนับหน้าถือตา แล้วถ้าใครเห็นว่ามีแม่แบบเนี้ย อายเขาแย่เลย
ฉัน
หรือว่าอยากได้เงินคะ แล้วไม่ต้องมาที่นี่อีก พี่ชนเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว รับไปสิคะคุณแม่ ไปสิคะคุณแม่ เชิญไปได้แล้วค่ะ
คุยกับใครเหรอจ๊ะแป้งเสียงดังแต่เช้าเลย
อ๋อ พวกเรี่ยรายอะค่ะ ทำบุญเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป ก็เลยให้ไป20 บาทค่ะ
นี่แหละครับ บ้านหลังนี้แหละครับ
พี่คะพี่คะ
ครับ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะเขาหายไปนานหรือยังคะ
โอ้หายไปนานแล้วนะครับตั้งแต่บ้านแกโดนยึดนะครับ
เอ้าทำไมอะคะ
ก็แกเอาบ้านไปจำนองเอาเงินส่งลูกเรียนนะครับ พอบ้านโดนยึด ลูกก็ไม่มาขาดการติดต่อครับ
น่าสงสารแกนะคะคงคิดถึงลูกน่าดูเลยอะ
คุณมีอะไรหรือเปล่าครับถ้าจะมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อคงจะแพงน่าดูเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของโรงสีเขาเป็นคนซื้อไปแล้วครับ
งั้นขอบคุณนะคะ
คุณปาครับที่ผมให้คุณปาไปตามหาเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
บ้านของเจ้านายอะค่ะขายไปแล้วค่ะ ส่วนคุณแม่ของเจ้านายอะมีคนบอกว่า ท่านออกไปตามหาเจ้านายที่กรุงเทพนานแล้วเหมือนกันค่ะ
คุณปาครับยังไงเนี่ยช่วยเป็นธุระให้ผมหน่อยนะครับ ผมเนี่ยผิดเองนะครับ ไม่น่าไปเรียนหนังสือเลยอะ
อย่าคิดมากสิคะเรื่องมันผ่านมานานแล้ว เรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือตามหาแม่เจ้านายให้พบก่อนค่ะ
ขอบคุณคุณปามากเลยนะครับฝากเป็นธุระให้ด้วยนะครับ
ฉันบอกแม่แล้วใช่ไหมคะ ไม่ให้แม่มาที่นี่อีก คุณแม่รู้ไหมคะ คุณแม่จะทำให้ลูกของตัวเองตกต่ำ กลับไปได้แล้วค่ะ เชิญออกไปค่ะคุณแม่
คือแม่จะมาบอกลาลูก
ไม่ได้ เชิญคุณแม่กลับไปค่ะ
แม่
ไปสิคะ
แม่ แม่จริงด้วย ผมตามหาแม่มานานมากเลยนะครับ แม่ ผมขอโทษแม่มากนะครับ ผมไม่น่าเรียนเลยอะทำให้แม่ต้องลำบาก
ส่วนลูกแม่ ไม่เป็นไรละลูกนะ การเรียนนะลูกเป็นสิ่งที่ดี ที่แม่มาในวันนี้น่ะแม่ก็อยากจะมาบอกลาลูกเป็นครั้งสุดท้าย ว่าต่อไปนี้น่ะลูกไม่ต้องตามหาแม่อีกแล้วนะ แม่น่ะจะไปอยู่วัด นี่ลูก ชน ขนมสอดไส้ที่ลูกชอบกิน แม่เอามาให้ลูก รับไว้นะลูกนะ จำไว้นะลูกนี่คือสิ่งเตือนใจ แม่คงจะอยู่กับชนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าลูกเองน่ะก็มีเมีย และเมียของลูกน่ะเขาก็เป็นคนดีเขารักและคอยส่งเสริมลูกอยู่เสมอ
คุณแม่ หนูขอโทษนะคะ คุณแม่ให้อภัยหนูด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก คำว่าแม่น่ะย่อมให้อภัยลูกเสมอ
แม่ไม่ต้องไปหรอกนะครับตอนนี้ผมรวยแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก แม่ขออยู่ของแม่แบบจนๆแบบนี้แหละ ลาก่อนนะลูก
คุณแม่อยู่กับผมไม่ได้เลยครับ
คุณแม่
แม่ คุณแม่
พี่ชน
เนาะ คุณจะเอาออเดอร์ตามนี้นะ
ไปนั่งรอเลยพี่ น้ำตาลน้อยหนึ่ง ไม่น้ำตาลหนึ่ง หวานมากสอง ลูกค้านี่นะ จะแดกอะไรก็ยังเรื่องมาก
ยังไงอ่ะเขาก็เป็นลูกค้านะหนิง แล้วเธออ่ะได้ทำตามออเดอร์เขาหรือเปล่าล่ะ
ไม่จำเป็น จะหวานน้อยหวานมากอ่ะ กินไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ทำทำไปเถอะ ยังไงอ่ะลูกค้าก็สำคัญนะ
เออของลุงเอากาแฟเย็นแก้วหนึ่งนะใส่นมสดให้ด้วย
นมสดหมดลุง
ถ้างั้นลุงก็ไม่เอาละ
แดกยากแดกเย็นจริงนะไอ้แก่
อะไรนะเมื่อกี้หนูว่าแดกยากแดกเย็นเหลือไอ้แก่งั้นเหรอ
เออหนูขอโทษด้วยนะคะคุณลุงพอดีว่าร้านนมสดอะค่ะเขามาส่งช้า10 นาทีอะค่ะคุณลุงจะรอก่อนไหมคะหรือว่าจะให้หนูไปส่ง
ไม่เอาแล้ว
ออเดอร์ครับ
น้ำส้มหนึ่ง น้ำแดงหนึ่ง กาแฟสอง รอสักครู่นะคะ
ครับผม
เหนื่อยจริงๆเลยเว้ย นัดแฟนไว้ก็ไม่ได้ไป เออตอง เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ เอาตามนี้ครับออเดอร์
ขอบคุณนะคะ ลูกค้าเชิญนั่งรอก่อนได้ค่ะลูกค้า คาปูชิโน่ร้อนหนึ่ง ไมโลสอง กาแฟไม่ใส่น้ำตาลสอง โอวัลตินหวานมากหนึ่ง ลูกค้าคะได้แล้วค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ไหวไหมคะเนี่ย
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ
ตอนนี้ร้านของเราลูกค้าลดลงเป็นจำนวนมาก แต่ร้านคู่แข่งลูกค้าแน่นมากขึ้นทุกวัน ผมจึงจำเป็นต้องลดพนักงานลงนะครับ
ผู้จัดการคะ หนูเพิ่งเข้ามาใหม่ ถึงขั้นต้องลดพนักงานเลยเหรอคะ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการก็อยู่แต่ออฟฟิศ ผู้จัดการรู้ได้ไงคะ
ถึงผมจะอยู่ออฟฟิศ แต่ผมก็ให้คุณนายไปเช็คและประสานงานให้ผมตลอด
เออตอง เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ เอาตามนี้ครับออเดอร์
ขอบคุณนะคะ ลูกค้าเชิญนั่งรอก่อนได้ค่ะลูกค้า คาปูชิโน่ร้อนหนึ่งไมโลสอง กาแฟไม่ใส่น้ำตาลสอง โอวัลตินหวานมากหนึ่ง
ใช่ครับคุณหนึ่ง คุณทำให้รสชาติกาแฟของเราเปลี่ยนไป และคุณก็ไม่ทำตามสูตรที่เรากำหนดไว้ จึงทำให้วัตถุดิบของเราสิ้นเปลืองมากขึ้น จึงทำให้สิ้นเปลืองวัตถุดิบที่เราหาไว้ และก็ทำให้ต้นทุนของเราสูงขึ้นอย่างไม่จำเป็น
และที่สำคัญ คุณไม่เหมาะสมกับงานด้านบริการ ผมไล่คุณออกนะครับ แต่ผมจะจ่ายเงินชดเชยให้คุณ 3 เดือนตามกฎหมายที่กำหนดไว้ครับ ส่วนคุณตอง คุณชงกาแฟได้ดีมากครับ ทำตามแบบที่บริษัทวางไว้ และดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดี พรุ่งนี้ผมจะหาคนไปช่วยคุณอีกสาขาหนึ่งนะครับ
ค่ะผู้จัดการ